โดยซันวงศธรได้เผยเหตุผลที่รีบแต่งงานด้วยอายุเรา 23 แล้วเรายังเติบโตได้อีก แต่เมื่อเราคิดว่าเรามั่นใจแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปฟังใคร นอกจากครอบครัว ก็เลยคิดว่าสู่ขอดีกว่าให้มันถูกต้องไปเลย เพราะไหนๆก็ทำงานด้วยกัน มันเลยเป็นเส้นทางที่ไม่ต้องปรับอะไรกันเยอะแยะ ถามว่าระยะเวลาสำคัญไหม มันก็สำคัญที่เราได้เรียนรู้กัน แต่สำหรับเราสองคนเขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง ยอมรับเลยว่าเขาแข็งแกร่งในหลายๆอย่าง การที่มายืนตรงนี้ผมเอ็นดูและรักเด็ก เราไม่ได้มาทำหน้าที่พ่อแต่เรามาเติมเต็มความรักให้กับแพรวพราวและเด็กๆเชื่อว่าคำว่าพ่อแม่ของเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะสายเลือดก็เกิดจากพ่อและแม่ ด้านแพรวพราวได้เผยว่าที่รู้จักกันมา1 ปีกว่าแต่เริ่มจีบกันมาเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้ถามว่านอกใจไหม เพราะเราก็ไม่อยากผิดพลาดในเรื่องของความรัก และไม่อยากให้เขามาเสียเวลากับเรา เขายังมีอนาคตที่ไปต่อได้อีกซึ่งตอนแรกก็ยังหวั่นใจที่จะมีรักใหม่
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ก็มาทักทายกันก่อนนอนครับ
คิดว่าการที่เรามีลูกสองแล้วมันยาก
ไลฟ์สดสัก 20 นาทีก่อนนอนครับผมทักทายสวัสดีพี่น้องเช่นเคยครับ
กลัวว่าเขาจะรักลูก เราไหม เรื่องลูก
วันนี้ก็เลิกงานมาสายครับ
ประแคงที่ ช้าเลย แต่เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถช่วยเราดูแลลูกเราได้
ก็มาประมาณ 6:30ครับผมเลิกงานมา
สำหรับซันวงศธรสมศรีหรือซันไมค์ทองคำเกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมเป็นนัก ร้องหนุ่มหน้ามนที่มากความสามารถเติบโตมาในครอบครัวศิลปินทั้งการร้องรำและการแสดงลิเกและได้พบกับศิลปินต้นแบบอย่างแก้วฟ้าสหเพชรและได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์จนจะมีผลงานเพลงแอนแอนกันไหมที่แก้วฟ้าเป็นผู้เขียนเพลงให้เขาและมีคณะลิเกเป็นของตัวเองลิเกคณะเทพดำรงวงศธรซันวงศธรเคยเข้าร่วมการประกวดในรายการ The Voice Kids Thailand Season
สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม
2 จากนั้นเขาได้เข้าร่วมรายการไมค์ทองคำ 7ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาโด่งดังและเป็นที่รู้จักจนสามารถคว้าตำแหน่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่มี พี่น้องเข้ามานะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองได้สำเร็จ และเป็นศิลปินภายใต้สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด และเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์พิเศษ RSF Ryan Sun For จากนั้นซันวงศธรก็มีผลงาน
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
ในวงการเพลงและผลงานการแสดงในวงการบันเทิง
ก็มาทักทายกันนอนนะครับทักทายกันก่อนนอนครับ
รวมถึงการแสดงลิเกให้แฟนๆได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง
นี่ผมก็เลิกงานมา เย็นแล้วครับ ประมาณ 6:30ครับวันนี้
เสิร์ฟทุกวันด้วย จริง
ก็เลยขึ้นไลฟ์ช้าหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณดู 25 ล้านดวงใจครับผม สวัสดีพี่ๆทั้ง 25 ท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ท่านใดยังไม่นอนก็มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม นะครับช่วงนี้ก็ประเทศไทยเราก็ไม่มีนายกครับ นายกก็โดนปลดออกจาก เป็นที่เรียบร้อยครับผม ใครเป็นก็อยู่ไม่ได้นานนะครับผมเพราะว่า มีแต่คน ชิงอำนาจกันครับ แย่งอำนาจกันพูดง่ายๆใครเป็นก็อยู่ไม่ได้ครับผม ดังนั้นประเทศไทยเราก็ไม่ต้องมีนายกครับอยู่อย่างนี้นะครับให้ประชาชนปกครองกันเองดีกว่านะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ กรุงเทพมหานครก็ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาท ขึ้นค่าแรง400 บาทจริงอยู่แต่ ดูกับข้าวแพงขึ้นแพงขึ้น ไข่ก็ขึ้นราคาปลากระป๋องขึ้นราคา สวัสดีครับพี่สวัสดี กฤติชัยครับพี่กฤติชัยครับ อ่านชื่อผิดที่ถูกต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีพี่น้องทั้ง9ล้านดวงใจครับผมสวัสดีครับทักทายพูดคุยทักคอมเมนต์มาได้ครับผม พี่รับชมจากจังหวัดไหนบ้างครับตอนนี้ มีพี่ทั้ง5ท่านรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม
อืม ไก่ยกไปแล้ว
ขอบคุณครับที่กดไลค์ให้ผมขอบคุณมากครับผม ขอพี่รวยๆเฮงๆนะครับที่กดไลค์ให้ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยครับผม นี่ก็มาคอมไลฟ์สดพูดคุยทักทายพี่น้อง ก่อนนอนเช่นเคยครับ วันนี้อาจจะขึ้นไลฟ์ช้าหน่อยครับเนื่องจากเลิกงานมา เย็นแล้วครับ6 โมงกว่าแล้วครับผม ชัยภูมิครับ อ๋ออยู่ชัยภูมิครับผม อ๋อรับชมจากจังหวัดชัยภูมิ สวัสดี พี่นพคนเลี้ยงวัวด้วยครับผมสวัสดีครับ แสดงว่าพี่มีวัวเยอะเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ราคาวัวเป็นไงบ้างพี่ ราคาวัวดีขึ้นไหมครับตอนนี้ หรือว่าราคาตกครับช่วงนี้ สวัสดีเช่นกันครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่นพเช่นกันครับผม ผมก็มาไลฟ์สดพูดคุยทักทายกันครับก่อนนอนเช่นเคยครับ ปกติผมจะไลฟ์ขายให้ชมพระ <laughs> ไลฟ์สดขายพระในช่วงนี้ แต่ช่วงนี้ไม่มีพระครับยังไม่ได้เช่าพระมาก็ ไม่มีพระจะไลฟ์ผม ก็มีแต่พระอยู่ล็อกเก่าๆก็ พระเดิมๆครับที่ ติดมืออยู่ปล่อยไม่ได้ก็ ไม่ได้เอาออกมาไลฟ์ครับเดี๋ยวเราเช่าพระชุดใหม่ก่อนครับ พี่นพร้องไห้ทำไมครับแสดงว่าวัวราคาตกหรือเปล่าครับ ผมได้ยิน ข่าวว่าวัวไม่ค่อยมีราคาช่วงนี้ราคาลงเนาะ เศรษฐกิจเรื่องตามเศรษฐกิจยังว่านะครับ แต่ทำไม อาหารการกินแพงแท้พี่ไข่แพง150 ปลากระป๋องกระป๋อง25 30มาม่า8 บาทเลย แต่พอเราขายเขาทำไมถูกจังเนาะ โอ้เราโดนกดขี่ แทบทุกอย่างเลยเรา ไม่ว่าข้าวก็ถูก งัวราคาไม่ดีครับอ๋อใช่ครับผม ก็ได้ยินข่าวเขาบอกว่าช่วงนี้ราคาวัวไม่ดีครับ แต่ถ้าใครมีทุนทรัพย์เนาะมีเงิน น่าซื้อช่วงนี้ซื้อถูก ซื้อไว้เลี้ยงครับ แม่พันธุ์สวยๆเนาะน่าจะดีครับช่วงนี้ ผมอยากได้วัวอยู่แต่ผมไม่มีเงินครับ อยากได้วัวพันธุ์สัก แม่พันธุ์สักตัวสองตัวนะ ช่วงนี้ถ้ามีเงินโอ้ผมซื้อวัวละไว้แล้วผม ไว้เลี้ยงให้ ตอนราคาแพงครับค่อยค่อยขายออก เศรษฐกิจดีเมื่อไหร่นั่นแหละวัวแพง <laughs> รู้จะดีหรือเปล่าครับยิ่งแย่แย่ลงแย่ลง ยิ่งนายกประเทศเราก็ ไม่มีนายกแล้ว โดนปลดแล้วนายก ใครเป็นนายกก็อยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้นานหรอก เดี๋ยวก็โดนไล่ออกอีก เป็นเพราะอะไรเพราะว่าชิงอำนาจกันครับแย่งชิงอำนาจกัน ขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้พี่ขอบคุณมากครับผม ขอพี่รวยเฮงนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับพี่น้องครับผมรับชมจากที่ไหนกันบ้างครับตอนนี้ นะครับ ถ้าซื้อมาเลี้ยงตอนนี้จะดีมากครับใช่ครับพี่ ช่วงนี้ใครมีเงินซื้อวัวมาเลี้ยง น่าซื้อครับช่วงนี้ คัดเอาตัวแบบแม่พันธุ์สวยเลยนะเอามาเลี้ยง
โอ้ยปลานิลมันเป็นไง
วัวปลานิ่นคืนเจ้าของแล้วเลี้ยงไม่ไหว <laughs> ยายเลี้ยงไม่ไหวคืนมันแล้ว ไม่มีฟางด้วยไม่มีฟางให้กินขายฟางทิ้งหมด สวยๆราคาเบา ราคาเบามากครับราคาเบาไปครับผมใช่ครับช่วงนี้ เน้นสวยๆครับผม ซื้อไว้เลี้ยงต้องเน้นพันธุ์สวยๆ เอาอะไร
0226 0226
สวัสดีครับสวัสดีคุณดู3 ล้านดวงใจครับผมสวัสดีครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ผมก็มาไลฟ์สดพูดคุยทักทาย พี่น้องเช่นเคยครับวันนี้ก็อาจจะขึ้นไลฟ์ช้าหน่อยครับผมเนื่องจากเลิกงานมาช้าครับตรงนี้ เลิกงานมาเกือบ1 ทุ่มเลยครับ6 โมงกว่าแล้ว ผมก็ยาวแล้วยังไม่ได้ตัดผมเลย
2206 22เบิ้ล2206
เลือก105เดินสวยๆเลือด105เดินสวยๆหมื่นกว่าๆเองครับ เลือด105เดือนสวยๆอ๋อวัวประมาณ5 เดือนสวยๆราคาหมื่นกว่าๆโอ้ดีนะพี่ น่าซื้อเลี้ยงครับพี่ แต่ผมมีเงินสัก 2-3 หมื่นผมซื้อวัวไว้แล้ว แต่เสียดายช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินก็ไม่มีครับผมปล่อยพระก็ไม่ได้ <laughs> ติดมือเพียบครับพี่ เลยไม่ได้เช่า เลยพักเช่าพระช่วงนี้ไม่ได้เช่าครับผม ก็เลยนี่ไม่มีพระทำคลิปเลย เดี๋ยว เงินเดือนออกเดี๋ยวแกะ ไปหาเช่าพระทำคลิปก่อนครับ เดี๋ยวขาดความต่อเนื่อง สู้ๆครับพี่ ครับสู้ๆครับช่วงนี้ เศรษฐกิจแย่ครับแย่ โรงงานก็ปิดหลายโรงครับที่กรุงเทพ แถวระยองแถวปราจีนปิดเยอะครับโรงงานทำให้คนตกงานเยอะ
จานนับ03 23 09กลับหัวเป็น606กลับหัว
ยังไงก็สู้ๆครับพี่
206
เดี๋ยวระวังว่าเศรษฐกิจจะกลับมาดีคืนครับราคาวัวราคานี้ก็จะกลับมา ราคาดีขึ้นครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับสู้ไปด้วย กันนะครับผม ช่วงนี้ผมก็แย่เหมือนกัน สวัสดีดูสองท่านนะครับสวัสดีดูสองล้านดวงใจครับผม ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับก่อนนอนเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะไลฟ์สัก20 นาทีครับ เพราะว่าขึ้นไลฟ์ดึกครับผม เมื่อวานไลฟ์ไปเท่าไหร่ชั่วโมงกว่าครับ เมื่อวานไลฟ์สดทานข้าว <laughs> กินข้าวครับผม แต่ผมเลิกมาเร็วก็จะไลฟ์สดกินข้าวครับให้ชมเวลากินข้าวแล้วก็พูดคุยทักทายพี่น้องครับ พี่นพคนเลี้ยงวัวอยู่ชัยภูมิ ชัยภูมิหลวงพ่อไรดังครับพี่ พระพุทธชินราชเปล่าชัยภูมิใช่ไหม น่าเป็นพระพุทธชินราชอยู่ชัยภูมิเปล่าผมไม่แน่ใจ หรืออินโดจีน อินโดจีนอยู่ชัยภูมิเปล่าชื่อชินราชเพราะว่าชินราชใช่ไหม จังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่ออะไรดังบ้างครับพี่ พี่นพอยู่ไหมครับ จังหวัดชัยภูมิหลวงพ่ออะไรดังครับ พระเก่าแต่ก่อนผมก็ลืมกัน ชินราชบ่ น่าชินราช ชินราชอินโดจีน อ๋อไม่ใช่ครับ หลวงพ่ออะไรพี่ผมจำไม่ได้จังหวัดชัยภูมิหลวงพ่ออะไรนะดังๆ อืม ผมก็ลืมเฉยเลย พี่นก ช่วยคอมเมนต์บอกน้องเลยครับว่าหลวงพ่ออะไรดังครับ พระยุคเก่าแต่ก่อนนะผมจำไม่ได้ ชินราชอยู่จังหวัดไหนชินราช ผมก็ลืมกัน <laughs> แต่ภาคกลางผมไม่ค่อยถนัดครับส่วนมากภาษาอีสานมากกว่า สวัสดีกันดูสองท่านนะครับที่บ้านฝนตกไหมครับพี่ ตอนนี้อยู่ที่ปทุมธานีครับตอนนี้ผมอยู่ปทุมธานีก็ ฝนตกเพิ่งหยุดครับตกมาช่วงเย็นครับผม ช่วงประมาณ6 โมงนะตก มาเลิกงานมาก็เปียกฝนหมดเลย มาตั้ง ออกจากโรงงานปุ๊บฝนตกปั๊บเลย ตอนทำงานฝนไม่ตกครับ <laughs> พอเลิกงานปั๊บฝนตก พระใหญ่ ครับมีแต่ชื่อองค์พระ ยัง พระใหญ่ครับมีแต่ชื่อองค์พระยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ พระใหญ่ชัยมงคลว่ะ พระใหญ่ครับมีแต่ชื่อองค์พระยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ
ยา
พระใหญ่
ปัญญาหวยลาว
เข้าไหม
ติงมาแล้ว
ฮะ
น่าจะเข้าแล้วมั้งติงมาแล้ว
ดูดิ หลวงพ่ออะไรพี่ชื่อหลวงพ่ออะไรครับพระใหญ่ ผมอยู่สุรินทร์ก็มีแต่หลวงปู่ดุลหลวงปู่หง หลวงปู่เจียมนะครับพระยุคเก่า
เข้าจริง
เรียกอะไร
606
เอาดูดิหัน
แรงนะ
อ๋อแดงอ่ะ ชุดงบน้อยครับ ผมละลืมไปแล้ว ผมก็ลืมเช่นกันนะพี่ ผมก็ลืมเหมือนกันแล้วพระชัยภูมิหลวงพ่ออะไรดังๆผมก็ลืมแล้ว สร้างไม่เสร็จสักที แสดงว่าองค์ใหญ่มากนะ พระใหญ่มี แต่ชื่อองค์พระยังสร้างไม่เสร็จ แสดงว่าสร้างใหญ่มาก ตั้งนานเลยสร้างยังไม่เสร็จ สวัสดีดูสองท่านนะครับสวัสดีดูสองล้านดวงใจครับพี่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาสู่นาทีที่20นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมขออนุญาตลงไลฟ์ครับผม พี่นพรู้จักหลวงปู่หงส์ครับพี่นพรู้จักหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับจังหวัดสุรินทร์ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดังมากเมื่อ3 ปีที่แล้ว ขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะครับอ๋อ ได้ครับพี่ผมก็จะนอนแล้วครับเดี๋ยวผมอีกสักครู่ผมก็จะลงไลฟ์แล้วครับผม ตอนนี้ก็ไลฟ์ครบมา20 นาที21 นาทีครับตอนนี้ ผมก็จะขอตัวนอนเช่นกันครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่นพมากครับผมที่แวะเข้ามารับชม การไลฟ์สดของช่อง ช้าง เมืองสุรินทร์นะครับ ไม่ทราบว่าพี่นพ กดติดตามผมยังครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ครั้งหน้าเดี๋ยวมาเจอกันนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครับพี่ กดติดตาม ช่องน้องด้วยนะครับ เวลาผมไลฟ์สดจะขึ้นแจ้งเตือนนะผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้ครับขอทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ สำหรับไลฟ์นี้ผมช้างเมืองเสตกับคำว่า สวัสดีจุมกะบาทขอบคุณมากครับผม